อื
โอ
ม
้ กินแล้วนะ
เฮ้ย
เออเออ
อย่าพึ่งเหลืออีกอย่างที่ต้องทำ อืม
อะไรอ่ะ
เตรียมไฟลุก
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห
พอจุดไฟแบบเนี้ยกลิ่นคาวของไส้ก็จะหายไปกับไฟ แล้วก็ได้กลิ่นรมควันหอม
อ๋อไปรู้มาจากไหนอ่ะ
ๆแม่ของฉันเป็นเจ้าของร้านเครื่องเคียงชื่อดังนะสิอืมฉันจำมาจากตอนที่แม่ทำนี่แหละ
อ๋อ
อืมลองชิมดู
อ๋อ อืม มีกลิ่นควันจริงด้วยอ่ะโอ้
อืมแม่บอกว่าเราต้องรู้ว่ากินแบบไหนถึงจะอร่อย รับรองไม่มีวันอดตาย
อืมฮึ